สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุบังพวนจังหวัดหนองคายนะคะ ซึ่งเป็นจุดหมายแรกที่เราเดินทางมาในวันนี้ ก่อนที่เราจะไปที่วัดศรีชมพูองค์ตื้อนะคะ แล้วก็อำเภอศรีเชียงใหม่ค่ะ ทุกที่นี่ก็จะมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรล้านช้างนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นการตามรอยไปในสถานที่สำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรล้านช้างแล้วก็พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่านะคะ การเดินทางมาในวันนี้เนี่ยเป็นผู้ที่สนใจนะคะ อาจจะไม่ใช่ผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของประวัติศาสตร์ทางนี้มากนักยังไงเนี่ยก็สามารถมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะคะ คือว่าวัดพระธาตุบังพวนเนี่ยมีอาณาบริเวณที่กว้างขวางมากๆนะคะ ก็จะมีทั้งพระธาตุ มีสระมุจลินนะคะ มีพระพุทธรูปนะคะสำหรับการสักการะบูชาค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือสระมุจลินค่ะ
เดี๋ยวรู้ได้ค่ะว่าเทรดต้นไม้ก็ได้บุญกันโยม มันที่ในที่สงสัยตอนเด็กๆนี่สุนัขว่ามันไหลออก
ซึ่งสระน้ำมุจลินนะคะ ก็เป็นหนึ่งในแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ 108 แห่งที่ใช้ในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะคะ ด้านข้างของสระมุจลินนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกนะคะ ที่สร้างโดยสมเด็จพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังไปวัดศรีชมพูองค์ตื้อค่ะ ก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ เส้นพระธาตุบางพวนค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดศรีชมพูองค์ตื้อแล้วนะคะ ซึ่งประวัติของวัดศรีชมพูองค์ตื้อนะคะ แล้วก็พระพุทธรูปพระองค์ตื้อที่ประดิษฐานอยู่ข้างในเนี่ยก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกับล้านช้างเช่นเดียวกันนะคะ โดยมีหลักฐานว่าสร้างในสมัยสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าใครไปที่เวียงจันทน์เนี่ยก็จะมีวัดองค์ตื้อนะคะและพระองค์ตื้อด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช แห่งอาณาจักรล้านช้าง เดิมชื่อวัดโกศีลต่อมาจึงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดศรีชมพูองค์ตื้อนะคะ คนทั่วไปนิยมเรียกชื่อวัดนี้ว่าวัดองค์ตื้อค่ะ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเป็นพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่ปางมารวิชัย ประดิษฐานเป็นพระประธาน พระอุโบสถเป็นศิลปกรรมแบบล้านช้าง พุทธลักษณะคล้ายกับพระเจ้าองค์ตื้อที่วัดองค์ตื้อมหาวิหาร ที่เวียงจันทน์นะคะ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อก็จะประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถนี้ค่ะ เราก็มาสักการะพระองค์ตื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่อำเภอศรีเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงอำเภอศรีเชียงใหม่แล้วค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คของอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายเลยก็คือ ลานพญาศรีสุวรรณหงส์สัตนาคราชนะคะที่จะเป็นองค์พญานาคสีทองเจ็ดเศียรอยู่ฝั่งตรงข้ามกับนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองค่ะ จุดนี้นะคะเรามองไป ฝั่งตรงข้ามก็คือเมืองเวียงจันทน์ค่ะ เมืองหลวงของสปป.ลาวนะคะ ซึ่งในอดีตบริเวณพื้นที่ที่เป็นศรีเชียงใหม่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของล้านช้าง และถ้าเกิดเราดูแผนที่ค่ะ ก็จะเห็นเลยว่า ตำแหน่งที่ตั้งของเมืองเวียงจันทน์กับศรีเชียงใหม่เนี่ยคือตรงกันเลยนะคะนี่ก็ได้อารมณ์เหมือน ท่าช้างค่ะ มองไปฝั่งตรงข้าม ก็คือฝั่งธนนะคะ ที่จะเป็นวัดระฆังหรือว่าวังหลัง แล้วก็ข้ามเรือข้ามฟากได้แบบนี้เลยนะคะ ฟีลแบบว่าเราอยู่ฝั่งพระนครและอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งธนบุรีแบบนั้นนะคะ ซึ่งคำว่าศรีเชียงใหม่เนี่ยก็มีที่มาจากเชียงใหม่นี่แหละค่ะ เนื่องจากว่าสมเด็จพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะคะพระองค์ท่านเคยทรงครองราชย์ที่ล้านนาก่อนที่จะกลับมาเป็นกษัตริย์ล้านช้าง ตอนพระท่านเสด็จกลับมาเนี่ยก็มีการอัญเชิญพระแก้วมรกตมาที่ล้านช้างในตอนนั้นด้วยนะคะมันถึงมีไพร่พลนะคะ ประชาชน แล้วก็ข้าราชบริพารชาวล้านนาเนี่ยติดตามพระองค์ท่านมาด้วยนะคะก็มีการบอกว่าศรีเชียงใหม่เนี่ยก็คือเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของชาวเชียงใหม่หรือว่าชาวล้านนาที่ติดตามพระองค์ท่านมาในตอนนั้นนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นว่านี่นะคะ ใกล้กันมากระหว่างศรีเชียงใหม่หนองคายกับ เวียงจันทน์ของสปป.ลาวค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่วัดพระแก้ว ซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำแม่โขงของกองทัพเรือนะคะ โดยจุดนี้เนี่ยเดิมเรียกว่าค่ายพานพร้าวนะคะ เป็นชัยภูมิทางทหารที่สำคัญของกองทัพไทยมาตั้งแต่โบราณค่ะ โดยเมื่อครั้งรัชกาลที่ 1 ทรงรับราชการในกรุงธนบุรีนะคะ พระองค์ท่านก็ทรงยกทัพมาตีกรุงเวียงจันทน์แล้วก็อัญเชิญพระแก้วมรกตนะคะ มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวไว้ที่นี่ค่ะ ก่อนที่จะอัญเชิญไปที่กรุงธนบุรี และในปัจจุบันก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้วในพระบรมมหาราชวังค่ะ และถ้าเกิดดูแผนที่นะคะก็จะเห็นว่าตำแหน่งตรงนี้เนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์ที่อยู่ฝั่งสปป.ลาวเลยค่ะ ซึ่งชัยภูมิค่ายพานพร้าวเนี่ยก็เป็น ฐานที่มั่นของกองทัพไทยนะคะ ในสมัยที่ปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์ในสมัยรัชกาลที่ 3 ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ฝั่งตรงข้ามก็คือเวียงจันทน์นะคะ คือดูจากตรงเนี้ยใกล้มากๆแบบมากๆเลยอะค่ะ
สันนิษฐานว่าพระธาตุนางเขียวค้อมนี้นะคะ เป็นที่บรรจุพระอัฐิของเจ้าจอมแว่น ซึ่งเป็นพระสนมเอกในรัชกาลที่ 1 ค่ะ เจ้าจอมแว่นหรือว่าเจ้านางคำแว่นนะคะ ก็เป็นเจ้านางที่สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ของลาวเวียงจันทน์ค่ะ และบางตำรานะคะก็บอกว่าท่านก็ประสูติที่เมืองพันพร้าว หรือว่าในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในบริเวณอำเภอศรีเชียงใหม่ของจังหวัดหนองคายนี่เองค่ะ เจ้าจอมแว่นนะคะมีบทบาทสำคัญอย่างมากในฝ่ายใน สมัยรัชกาลที่ 1 นะคะ แล้วก็สมัยรัชกาลที่ 2 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
ตอนนี้เราก็ข้ามมาฝั่งเวียงจันทน์แล้วนะคะ ซึ่งที่เราเดินอยู่ตรงนี้คือตลาดริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีสวนสนุกนะคะ บรรยากาศคึกคักมากเลย มีแบบเกมเล่นชิงโชคนะคะ ชิงช้าสวรรค์ แล้วก็มีอาหารร้านค้าต่างๆ ฝั่งตรงข้ามก็คืออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายค่ะ ที่เราไปกันมาเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ข้ามมาฝั่งลาวแล้ว ซึ่งก็จะเห็นเลยว่าฝั่งที่เป็นเมืองเวียงจันทน์กับฝั่งศรีเชียงใหม่เนี่ยคือตรงข้ามกันเลยค่ะ เหมือนพระนครกับฝั่งธนนะคะ บรรยากาศตรงนี้คือสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็อากาศดีมากค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วคลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ